วิธีปล่อยวางจากความทุกข์ใจ เพื่อให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น สวัสดีครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของวิธีปล่อยวางจากความทุกข์ใจ เพื่อให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ซึ่งในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า ชีวิตของคนเรานั้น ทุกวันเต็มไปด้วยความทุกข์ อย่างเช่นเราทุกข์เพราะการพลัดพราก หรือปรารถนาสิ่งใดแล้ว เราไม่ได้สิ่งเหล่านั้น เพียงแค่นี้ก็จะทำให้เราเป็นทุกข์แล้ว ซึ่งความทุกข์ส่วนใหญ่ของคนเราในทุกวันนี้ ก็เป็นความทุกข์ทางใจแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความโศกเศร้าเสียใจ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือความคับแค้นใจ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนทำให้เราทุกข์ใจเป็นอย่างมาก และความทุกข์ทางใจนี้ก็ล้วนเป็นเพราะความคิดแทบทั้งสิ้น อย่างเช่นเราคิดถึงหนี้สิน คิดเรื่องการเงิน การงาน แค่เราคิด เราก็จะรู้สึกหนักอกหนักใจ รู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมาทันที ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ความคิดมันมาเดี๋ยวก็ไป แต่ที่เราเป็นทุกข์ก็เพราะเมื่อเราคิดแล้ว เราจะยึดติดจมปลัก และไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง จากสิ่งที่เราคิด ซึ่งเราไม่ได้เป็นทุกข์ เพราะความคิด แต่ที่เราเป็นทุกข์ เพราะเราคิดแล้ว เรายึดเอาไว้อย่างเหนียวแน่นไม่ยอมปล่อยนั่นเองครับการคิดการปรุงแต่งในเรื่องต่างๆนั้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนเรา แต่ถ้าเราปรุงแต่งแล้ว เรายึดเอาไว้ มันก็เป็นทุกข์อย่างเช่นในตอนนี้ ดังนั้นเวลาเครียด หรือกลุ้มใจกับเรื่องในอดีต หรือกลุ้มใจกับเรื่องในอนาคต เราก็ไม่ควรจะไปยึดติดกับสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมา เพราะถ้าเราปรุงแต่งไปแล้ว มันก็มีแต่จะทำให้เกิดความเครียดความทุกข์ใจ ฉะนั้นเราจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา ดังเช่นในตอนที่เราโกรธ หากเราไม่มีสติ มันก็เหมือนกับเราเข้าไปอยู่กลางกองไฟ หรือเข้าไปกอดกองไฟเอาไว้ ซึ่งมันจะทำให้เราเป็นทุกข์อย่างมาก เพราะถูกความโกรธแผดเผาใจ แต่ถ้าเรามีสติอยู่ตลอดเวลา มันก็เหมือนกับเราเห็นกองไฟอยู่ห่างๆ เราก็จะไม่ค่อยรู้สึกร้อน ซึ่งหากใจของเราฉลาดเหมือนกับกาย ก็คงจะไม่มีความทุกข์ใจอย่างนี้ ดังเช่นมือของเราที่ถูกไฟลวก มือของเราก็จะชักออกทันที นี่คือความฉลาดของกาย แต่ถ้าเราโกรธใจของเรากลับกอดความโกรธเอาไว้ ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง อย่างเช่นหากใครมาด่ามาว่าเรา เราก็จะจดจำได้ และก็คิดถึงบ่อยๆ เมื่อยิ่งคิดถึง เราเองก็จะยิ่งเป็นทุกข์ใจมาก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ใจของเรานี้โง่กว่ากายนัก ที่ชอบหาความทุกข์ใส่ตัว ซึ่งหลายๆคนก็เป็นแบบนี้ ชอบคิดแล้วคิดอีก คิดแต่เรื่องเดิมๆ จนนำพาให้ตัวเองเป็นทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่คำต่อว่า หรือคำนินทาของคนบางคน มันก็ผ่านไปนานแล้ว แต่เราก็ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง คอยคิดถึงแต่คำพูดเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเปรียบไปก็เหมือนกับเศษแก้วที่อยู่ในมือเรา เพียงแค่เราพลิกมือเศษแก้วก็ตก แต่เรากลับไม่ทำ แถมยังกำมันไว้ จนทำให้เศษแก้วบาดมือเรา ซึ่งจริงๆแล้วเพียงแค่เราไม่กำเศษแก้วเหล่านั้น มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ มันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้น หรือเพียงแค่เราพลิกมือเศษแก้วก็ตก แต่เรากลับไม่ทำ กลับบีบซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้มือเป็นแผล ซึ่งมันก็เหมือนกับคำต่อว่าคำนินทาของคนอื่น ถ้าเราไม่นำมาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราก็จะไม่มีความทุกข์ในใจครับ พระพุทธองค์ตรัสว่าความยึดติดถือมั่นเป็นตัวทุกข์ เมื่อเรามีความยึดมั่นในสิ่งใด เราก็จะเป็นทุกข์ในสิ่งนั้น แต่ถ้าเราปล่อยวางได้ เราก็จะไม่เป็นทุกข์ ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้ให้เท่าทันในสิ่งต่างๆ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่น แต่ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่ของแท้จริง มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเรา แล้วมันก็จะผ่านไป อย่างเช่น ลาภ ยศ ความสุข สรรเสริญ เมื่อมันผ่านมาแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราอย่าไปหลงผิด คิดว่าเมื่อมันผ่านไปแล้ว มันจะกลับมาหาเราอีก ซึ่งหากเราคิดแบบนี้ ก็มีแต่จะทำให้เราเป็นทุกข์ใจ ดังนั้นมันใช้สติปัญญาพิจารณาให้รอบคอบ พระพุทธองค์ตรัสว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ซึ่งพระพุทธศาสนาสุภาษิตบทนี้เป็นคำตอบที่ชัดแจ้งสำหรับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะชีวิตของเราจะมีความสุขได้นั้น ก็ต่อเมื่อเรารู้จักพอรู้จักปล่อยวาง แม้จะมีข้าวของเพียงไม่กี่ชิ้น ถ้าเราปล่อยวางได้ ถ้าเรารู้จักพอ ชีวิตนี้ในตอนนี้เราก็จะมีความสุขขึ้นมาทันที แต่สำหรับบางคนที่ไม่รู้จักพอไม่รู้จักละวาง ถึงแม้ชีวิตจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในทางโลก ยิ่งมีเงินทองมากเท่าไหร่ ชีวิตกลับมีความสุขลดน้อยลงเท่านั้นครับ ความสุขทางใจ หรือความสุขในทางธรรมนี้ มันสวนทางกับความสุขในทางโลก เพราะการที่เราจะพบกับความสุขทางใจนั้น ก็ต่อเมื่อเรารู้จักลดละ หรือสละออกไป โดยเริ่มจากการสละ หรือรู้จักการแบ่งปันสิ่งของที่มีอยู่ให้แก่ผู้อื่น ซึ่งคนที่รู้จักให้ทานไม่ตระหนี่ ก็ย่อมจะรู้สึกปิติยินดี อิ่มเอิบใจ โดยเฉพาะเมื่อเห็นผู้รับมีความสุข เราผู้ให้ก็จะยิ่งมีความสุขตามไปด้วย แต่คนที่จะเอาอย่างเดียวก็ย่อมไม่รู้จักความสุขความอิ่มเอิบใจแบบนี้ เพราะถูกความเห็นแก่ตัวครอบงำ ฉะนั้นการให้หรือการสละสิ่งของเพื่อช่วยเหลือคนอื่นบ้าง จึงเป็นการลดความเห็นแก่ตัว และยังลดความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สมบัติ ซึ่งก็เป็นการฝึกจิตใจให้รู้จักปล่อยวาง และนอกจากความยึดติดถือมั่นในทรัพย์สมบัติแล้ว ความยึดติดในอารมณ์ต่างๆ อย่างเช่นความโกรธ ความเกลียด ความคับแค้นใจ ความพยาบาท เราก็ควรจะต้องลดละไปด้วย เราจึงจะมีความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งเราจะต้องหมั่นรักษาศีล และเจริญภาวนาให้มาก เราจึงจะลดละสิ่งเหล่านี้ไปได้ครับ การทำบุญในพระพุทธศาสนา หรือการปฏิบัติธรรมนั้น ก็ล้วนเป็นไปเพื่อการลดละ หรือสละวางสิ่งที่ก่อความข้องขัดในจิตใจ ซึ่งมีแกนอยู่ที่ความยึดติดถือมั่นในตัวตน หรือยึดมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา เพราะตราบใดที่เรายังมีความยึดติดถือมั่นในตัวตนอย่างแน่นหนา มันก็ยากที่จะมีความสุขใจได้ ซึ่งความสำเร็จในทางโลก จะมุ่งเน้นในการแสวงหาสิ่งต่างๆ มาครอบครองให้มากที่สุด และสิ่งที่ตามมาก็คือ ความยึดติดถือมั่นในตัวตนมากขึ้น จึงทำให้เราเกิดความอยากได้ อยากมีมากกว่าเดิม เราจึงไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรามี และในขณะเดียวกันก็จะเกิดความหลงตัวเองไปว่า เราเก่งเราเด่นกว่าคนอื่น จึงยึดมั่นในความเห็นของตนเองอย่างเหนียวแน่น สุดท้ายจึงมีความเดือดร้อนใจอยู่ตลอดเวลา เพราะเรามีแต่ความสุขทางกาย แต่ความสุขทางใจเราไม่มี ดังนั้นเราจะต้องรู้จักลดละสละไปบ้าง เพราะมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ให้ทานทำบุญไปแล้ว แต่ใจก็ไม่ลดละ กลับอยากได้มากกว่าเดิมอีก อย่างเช่นเวลาทำบุญ ก็จะชอบอธิษฐาน ขอให้มั่งมี ขอให้ได้โชคลาภ หรือประกาศให้คนรับรู้ว่าตนเองเป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญเป็นต้น หรือบางคนรักษาศีล ขยันทำสมาธิภาวนา แล้วก็เกิดความหลงในตนเองว่า ตนเองบริสุทธิ์กว่าคนอื่น เก่งกว่าคนอื่น จึงไปเหยียดคนอื่นว่าด้อยกว่าตนเอง แบบนี้ก็ยากจะมีความสุขใจ เพราะมีมานะแน่นหนา มีตัวตนที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งถือว่าไม่มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ เพราะแทนที่ปฏิบัติธรรมแล้ว กิเลสจะลดลง กลับทำให้พอกพูนมากขึ้น ดังที่พระพุทธองค์ตรัสเตือนสติว่า บุคคลที่เคร่งในศีลวัด หรือได้คุณพิเศษทางจิต อย่างเช่นได้ฌานสมาบัติ แต่หากเกิดความรู้สึกลำพองใจ ว่าฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนคนอื่นไม่ได้เป็นอย่างฉัน เกิดอาการยกตนข่มผู้อื่นแล้ว ท่านว่าแบบนี้ล้วนเป็นอสัตตบุรุษทั้งสิ้นครับ การให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนานั้น ก็เป็นเสมือนเครื่องขัดเกลากิเลสให้ออกไปจากจิตใจของเรา ยิ่งเราขัดเกลาได้มากเท่าไหร่ จิตใจของเราก็จะงดงามมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเราให้ทานรักษาศีล และบำเพ็ญภาวนาแล้ว กิเลสยังไม่ลดลง เรายังมีความยึดติดถือมั่นในตัวตนอย่างแน่นหนา ก็แสดงว่าเราทำผิด คือทำผิดในสิ่งที่ถูก เพราะความดีนั้นหากเราทำไม่ถูก วางใจไม่เป็น มันก็เป็นโทษให้แก่ตนเองได้ ดังที่ท่านพุทธทาสได้กล่าวเตือนสติอยู่เสมอว่า ระวังอย่าให้ความดีกัดเจ้าของ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราจะทำความดีแล้ว เราก็ควรจะทำโดยมุ่งลดละ หรือสกัดส่วนเกินที่หุ้มจิตใจของเราออกไป อย่างเช่นเวลาที่เราทำบุญ ก็ให้นึกถึงประโยชน์ของผู้รับเป็นสำคัญ โดยไม่นึกปรารถนาให้ตนเอง หรือถ้าจะตั้งจิตปรารถนา ก็ขอให้กิเลสลดลง หรือความโลภเบาบางลง และในทำนองเดียวกันนี้ เมื่อรักษาศีลก็อย่าไปเพ่งโทษ หรือไปจับผิดคนอื่น แต่จงหันมาดูใจของตัวเราเองว่า กิเลสหรือมานะเพิ่มพูนมากขึ้นหรือไม่ หรือเมื่อจะทำสมาธิภาวนา ก็อย่าไปเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น แม้จะได้ความสงบ เราก็ไม่ควรประมาท หรือหลงดีใจ เพราะสิ่งสำคัญอยู่ที่ว่า ความยึดติดถือมั่นในตัวตนนั้นลดลงหรือไม่ แต่ถ้าเรายึดติดถือมั่นในตัวตนมากขึ้น ก็ถือว่าการปฏิบัติธรรมถอยหลัง เพราะผู้ที่ลดละความยึดติดถือมั่นในตัวตนได้เป็นลำดับ จิตของเขาจะสงบเย็น และเป็นสุขอย่างมาก ซึ่งเป็นความสุขที่มาจากภายใน จะทำให้พึ่งพาวัตถุ หรือสิ่งภายนอกลดลงไปด้วย และผลที่ตามมาก็คือ จะเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย ซึ่งคนที่ลดละได้อย่างสิ้นเชิง แม้จะมีข้าวของไม่กี่ชิ้น เขาก็จะมีความสุขเป็นอย่างมาก แต่ตรงข้ามกับบางคน ถึงแม้จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในทางโลก แต่เขากลับมีความสุขลดน้อยลงไป ฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสุขที่เป็นความสุขอย่างแท้จริง เราก็ต้องเรียนรู้วิธีปล่อยวางจากสิ่งต่างๆให้มากขึ้นครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ